สนุกสนาน
ตอนเด็กๆนะ
เจไม่เคยไปที่อื่นนอกจากขอนแก่น
ขอนแก่นเจริญข้าวเหนียวอ่ะ
แต่คน คนขอนแก่นเขาชอบไว้หนวดใช่ไหมเนี่ย
เกี่ยวไหมโซ่
เนี่ยเดี๋ยวออกไป
อะไรอ่ะ
ไป
ไหวไหมเนี่ย
เหมือนหรอ
เกี่ยว
ก่อนที่จะร่างกายเราต้อง warm ก่อน warm ก่อน
โอ้ยชอบกินอะไรชอบ
ใช่ไหม
ในตาของนายนี่มันช่างมีคำตอบหลายอย่าง
ครูนายสบายครับ
ก็ warm ไง
คู่นี้ดิ
อ๋อนี่ใช่ไหมคะ
บอก
แล้ว
หรอครู
อันนี้โซ่มันละเลงของเนส
คู่นี้ ละเลงสิงอ่ะ
อันนี้ของเนสใช่ไหมคะเนสทำของโซ่ แต่ของโซ่เอ้ยของเนสเนี่ยโซ่เป็นคนละเลง
คืออารมณ์ศิลปะมากละเลงทั่วเลย
เห็นไหมโซ่มันก็ดูออกแล้วว่าอันไหนสวยไม่สวย
หนูก็รู้แล้วเนสแล้วแต่คนมอง
จ้า
ไปถามครูคิมครูคิมคู่ไหนสวยกว่า
มันก็สวยต่างกัน
น่ะเห็นไหมล่ะ คนเราชอบไม่เหมือนกันเนส
มันไม่น่าเชื่อว่า หน้าอย่างโซ่จะทำอย่างนั้นได้ มันเหมือนมันไม่ได้ตั้งใจแล้วมันออกมันดี โอเคนะ
มีพวก
แบบ
แต่มันก็ดู art อ่ะ
มีอารมณ์นะ
น้อยมีไหม
แต่ออกกล้องไปก็คงจะแบบ ถ้าไม่ดูใกล้ๆอ่ะ ดูระยะไกลๆมันก็เป็นสีอ่ะ
มันจะมีแบบ
ดูอีกข้าง เนี่ยครู
คนที่รู้จักอะรู้จักรุ่นใหญ่
ผมว่านะ
ไปได้
ใหญ่
แต่ดาวเนี่ยนะทำเอง
นี่ใหญ่ปะ
สรุป
นี่คือลูกไฟโอ้โห
ทั้งรองเท้าเนี่ยดาวสวยสุดโซ่
เลย
เข้าใจไหม
เนสอย่าชมตัวเองให้มากเลย หลงตัวเองใช่ไหม
เอ้าไม่ชมตัวเองให้หมายไหนชมให้อะ
เออเข้าใจไหม
คนทำอย่างคนมันชมกันง่ายนะเนี่ย
เทไปยืนจบอยู่ตรงนั้นน่ะ หันไปเทกำลัง แบบโอ้โหเต็มที่เลย
น้ำเปล่า